สวัสดีครับ ทีนี้เราจะเรื่องผ้าเคมี ผ้าเคมีตัวนี้ ผ้าเคมีตัวเนี้ยมันเป็นผ้าดันชงรองเท้า นี่คือรองเท้าที่เราตัดเองนะคัทชู แล้วลงไปลงน้ำยาตองหนึ่ง ถ้าคนเป็นช่างตัดรองเท้าก็พอรู้กันอยู่ตองหนึ่งตัวนี้ เราตัดเป็นชิ้น นี่โดนน้ำยาแล้ว ลงกาว ลงตัวนี้มันลงได้หลายๆแบบนะ บางคนยังมาติดกับตัวบนเลยก็ได้ เพราะวิธีการทำแต่ละคนไม่เหมือนกัน ช่างแต่ละคน คำว่าช่างนี่มัน แต่ละคนก็จะมีวิถีทางการทำงานไม่เหมือนกันเขาก็มีเทคนิคเคล็ดลับของเขาความเก๋าความชำนาญแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เหมือนบังบอกเสมอว่าบังไม่เก๋าไม่เจ๋งไม่อะไรสักอย่างรู้แต่ว่า พอจะเป็นแนวทางให้กับทุกคนได้ คือไอ้สิ่งที่ถ้าบัง บอกไป มันถูกมันใช้ประโยชน์กับคนได้ก็โอเค แต่ถ้าคนไหนที่เขาเก่งกว่าเรา เอานี่ก็ พอเราใส่ผ้าเคมีเสร็จหมดแล้วไง เราต้องดึงข้างหน้าก่อน ทีนี้เรามาเริ่มดึงหนังหน้ากันต่อ การดึงหนังหน้าก็ไม่ต้องตึงมาก และไล่เก็บ พวกนี้ต้องไล่นะ มันจะไม่มีปัญหาการเวลาเราเข้าพื้นแต่ถ้าหนังบางๆไม่ค่อยหนังไอ้นั่นเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยยาก ยิ่งจะเป็นพวกหนังปลอมนะ PVC เนี่ยโหยิ่งดึงหนังหน้าง่ายมากเลย จะเป็นรองเท้า โหลทั่วไปรองเท้าแบบเขาทำเป็น โหลๆอ่ะทำเป็นเยอะๆออกจำนวนเยอะๆเป็นล็อตๆอ่ะ แต่รองเท้าคัทชูตัดกันเองได้ง่ายๆต้องมีหุ่นอย่างอื่นต้องมีหุ่นก่อนตัวสำคัญอะ หุ่นก็คือไอ้หุ่นตัวเนี้ย สำคัญ ก็ไม่มีหุ่นก็ตัดรองเท้าไม่ได้ มีหุ่นมีหนังไอ้นี่ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว ก็ เรียนรู้ได้ แค่ดูในช่องบางนี่ก็ตัดเป็นกันหมดแล้ว บางบอกหมดอะไม่กักเอาไปทำหากิน ทำโรงทำแลน ตรงไหนที่มันยังไม่นั่น เดี๋ยวเราก็จะดึงกลับมาอีกทีนึง เราค่อยๆเก็บด้วยตรงเนี้ย เห็นไหม คีย์หลักมันเห็นไหมตรงเนี้ยตรงท้ายหมดเห็นไหมแต่ตรงนี้ยัง หน่อยนึงต้องดึงเข้าไปอีกดึงเข้าไปอีกเห็นไหมตรงอันเนี้ย แรกๆเราก็ดึงไล่ดึงก็ ไล่มันด้วยไล่น้ำหนักมันด้วย ไล่เก็บไปเรื่อยๆ พอแรกเราจะยึดมันไว้ก่อนเขาเรียกว่าดึง mark ก่อนพอเราได้ mark ดึง mark เสร็จแล้วเราก็มาไล่เก็บ ตะปูตัวไหนที่เราดึง mark ไว้อะแล้วเราดึงได้ mark เสร็จแล้วได้ตำแหน่งแล้วก็ดึงออกก็ได้ มันมีตะปูดึง mark ด้วยนะดึงแบบ ตะปูดึง mark แต่ตะปูตัวจริงมันมีตัวจริงด้วย คำว่าตัวจริงนี่คือตัวล็อกแล้วล็อกอยู่เลยล็อกเอาตัวนี้แล้วตำแหน่งนี้แล้วอะไรประมาณนี้ เพราะเราต้องไล่ ก็ไล่เก็บไล่ดึงได้แต่ง ไป นี่ก็แต่งอีกหน่อยนะ นี่ตัวล็อกนี่เรายึดล็อกไปก่อน แล้วเรามาดู ตำแหน่งมันอีกทีนึง วิดีโอบางนี้ทำสดถ่ายสดทำปั๊บลงปุ๊บเลยนะไม่มีตัดต่อก็คัดต่อคัดชนกันแหละ เพราะว่า เรามาทำจริงๆมาทำงานจริงๆกันดีกว่า แล้วไม่ต้องแกะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาเข้าพื้น เราไม่ต้องเข้าพื้นเราส่ง เนี่ยพอเราใส่ผ้าดันตรงมันจะช่วยตรงนี้ให้แข็งอยู่ตัวแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็เจียก็เข้าพื้นทั่วๆไปก็จบ นะ ติดตามไปเรื่อยๆชอบบัง ถ้าใครที่ชอบหรือว่ารักก็กดไลค์กดแชร์บังด้วย บังจะได้นำสิ่งดีๆ บังยังมีอีกเยอะไอ้พวกเกี่ยวกับพวก ศาสตร์ในเรื่องรองเท้ายังมีอีกเยอะ จะออกให้มากันเรื่อยๆ แต่ก็ต้อง ติดตามบังมาแล้วก็ไปตามอารมณ์บังอะนะ เรามันสายอินดี้อยู่แล้ว โอเคนะครับขอบคุณมากทุกๆคน ติดตามกันไปเรื่อยๆมีอีกเยอะ